สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ข้าวโพดโตแล้วค่ะ อ้าวทางโน้นนะคะ ได้กระยังอะไร โอ้โหกระยังผัก กระยังผักกระยังแตงบ่ โอ้แท้ ได้แล้วย่า อุปกรณ์ยังไม่พร้อมนะคะก็เลยยังไม่แกงเนาะขี้เหล็กยังไม่มีใบยะนางนะคะ ยังไม่มีใบยะนางก็เลยต้องรอใบยะนางก่อนหรือเพื่อจะปลูกใหม่นะคะแต่ต้อง อันไหนที่มัน กินได้เราก็เก็บก่อน แต่ว่ามันก็ยัง ขึ้นอยู่นะ โอ้ เราจะรื้อก็เสียดายมันอยู่